ตอนที่ 3 พยากรณ์ 39 บาท เพราะสรรพสิ่งในจักรวาลล้วนสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน แจ้งเวลาวันเดือนปีเกิด และโอนเงิน เราจะส่งไฟล์เสียงพร้อมฟังทางไลน์ในวันรุ่งขึ้น ไลน์และพร้อมเพย์ 081-430-1170 พยากรณ์ชะตาชีวิต ของผู้หญิง ที่เกิดวันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2537 เวลา 1:47 น.ลัคนาราศีคือ ตุล ราศีเกิดคือ ธนู ธาตุประจำราศีคือ ไฟ ดาวประจำราศีคือ ดาวพฤหัสบดี คุณเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น รักอิสระ และชอบการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีจิตวิญญาณของนักผจญภัย และมักมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ บุคลิกของคุณดึงดูดผู้คนรอบตัว และคุณมักเป็นคนที่มีเสน่ห์โดยธรรมชาติ ลักษณะนิสัยและบุคลิกภาพ เป็นคนรักอิสระ และชอบความท้าทาย คุณไม่ชอบให้ใครมาควบคุม ชอบความหลากหลายในชีวิต และสนุกกับการลองสิ่งใหม่ๆ เป็นคนมองโลกในแง่ดี และมีพลังบวก ไม่ว่าชีวิตจะมีอุปสรรคแค่ไหน คุณก็มักจะหาแง่มุมที่ดี และก้าวข้ามผ่านไปได้ เป็นคนฉลาด มีไหวพริบ และเรียนรู้เร็ว คุณเป็นคนที่เข้าใจอะไรได้ไว มีแนวคิดสร้างสรรค์ และสามารถปรับตัวกับสถานการณ์ใหม่ๆได้ดี เป็นนักเดินทางและรักการผจญภัย คุณชอบการเดินทาง และเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ ผ่านการพบปะผู้คนหรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หากบางครั้งคุณอาจใจร้อนและเบื่อง่าย เพราะคุณชอบความแปลกใหม่ และไม่ชอบอยู่กับสิ่งเดิมๆนานเกินไป การงานและอาชีพที่เหมาะสม อาชีพที่เหมาะกับคุณ งานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและต่างประเทศเช่น นักท่องเที่ยว นักการทูต ไกด์ หรืออาชีพที่ต้องเดินทางบ่อย อาชีพที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เช่น นักเขียน บล็อกเกอร์ ครีเอทีฟ นักออกแบบ หรืออาชีพด้านศิลปะ งานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารและการตลาดเช่น PR นักการตลาด นักพูด หรือผู้บริหารโซเชียลมีเดีย อาชีพที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาและปรัช